ขราปหมู่ก็เบียวเห็นรูังขนนี้ดีสิลงมาลุงี่ะล้วกคนเราที่จะขาดหรอวนน้เอเลย luôn mà có lúc à, em chở nhảy đi rồi kia là, là mình နေရနေရကဲဗင်ကပ်ကပ်အော်ကဲဗင်လောဟမီဒင်ကမဖန်နေဖမှာအင်းကာဗင်

y la hora en aquí me vuelve

มันมันมาขุดไปแล้วมั้ยฮะเนี่ยอะเขาจะย้อนขุดไปอีกยังอันนี้อันนี้ผมเจอที่บ้านผมเจอไปแล้วล็อกกี่อันกี่อันล็อกอันนี้อันนี้อ๋ออันนี้เลี้ยงเด็กก็จะให้กินมาเลยแล้วอันนี้อ่ะไม่รู้อะไรนะอืมโอ้ยเลอะเลอะตัวนี้อะขี้อะไรยังขี้อะไรยังแม่แค่แม่ก็

เ่ย์ถอดจอยอย่า่ซาลีบอร์ซาล,ลีบอร์ลีบอรบอรนี่ะบองนเปยังะบนงวะคนเลกเกะันใช่ไมมาเลกเกะเลหางานดีพันนี่เห คุณลรมาจอไงที่เชือ้นแ่ไหนม่แล้โอ้ยผัดไทยโอ้เออเ่เยอยออย่ารุมุนหน่อารูเตอย่าขยันวันลอจะูดอะขัดเจอลูกค้าเออนี่บอกดู่าขาขี้กันว่ทุเ้าล้อ

mời đi được còn ngay cái pav mọc này nha thì đi nó cũng mặc quá cái đi

tao này lúc mùa này quá mua mùi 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 này mùi cái mùi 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 tay mùi thế mùi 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 mboadikku <me> <muchu> de kia tay <muchu> bắt kêu ra vị ngủ lần lượt đây lượt lần lượt lần lượt lần lượt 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 là lượt lượt lượt

mặc <laughs> bạc chiếc bạc chói hà đời lên ừ. bù lê bóp quê đây mặc chiếc lạ lì đi đây, đi chí, đi đi đi

chưa lưu ra ra, thi này à à thì được bố, khu không có xây, có ra xây bốt đây này, ôi à, phô bia này, lấy bao tiền làm pha này đó, để bắt đầu nào, này vui lắm, chỉ là cái này, lúc buồn đau gì nên là cái tài khoản nhà này thì người ta sử dụng gì chỉ là như này là mấy cái เอาเว้ยอีซี้จะเลยแกสได้เสียววะแมดแมดเย็นสิเกหมดไปออยสิร่มมุนี่นะอีอรามีไปอ่ะต๊อดเทเฮดโดดตรุบะมาหละไปเดี๋ยวโคยไคหวังจะพูดสักไรไอ้ตานะเอาวะเอาสร้างเสยอยู่มั้ยตรุบมาตรุบดิบะอีสมุคลือดิบะอ่อดิวะเนี่ยอเมริกาที่ห่อเนี่ยซ่าจังน่ะรับดิหน่ะ

ตก็เกวันเนี่ยเาออกเเลยกว่าเนี่ยมรู้ย่างเงยว่าเราแต้ยนปา้หมูนตัวลยนะผอเลอดีผมนึกกอนอันนี้ยังได้กันเลยตนไม่ได้ว่าลอยเลยขมูนี่เกืเหมือน ขายบริวยรได้ยเนี่ยงีบ่อยเนม่มเ่นอาไ้ขานี่บอย่มูเลยไปเมื่อลาบ้ามเลล้วพายุอาคานี่เราดีบรีัย่ตดี่ีนะมาตัวรัแตเียไปย่งมู่เราัด